สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเป็นเด็กปั๊มนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยท่านผู้ชมแล้วก็มีคลิปสยองขวัญในช่องเราอีกเยอะแยะเลยนะครับก็ลองหาในช่องดูได้นะครับผม โอเคท่านผู้ชม มาเรามากันอีกรอบกับ ใครก็ไม่รู้นะครับอีกคนหนึ่ง แต่เล่น4กับมา2นายเล่นเป็นใช่ไหมนายบอกเราว่านายเล่นเป็นใช่ไหม เราจะทำภารกิจนะท่านผู้ชม มันเป็นเกมสยองขวัญยังไงเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มเครียดฮะ เนี่ยมีของอย่าหยิบ magazine อันนี้คืออ๋อมันจะมีบอกอยู่นี่ magazine อยู่เนี่ย นี่ magazine นิตยสาร เรียบร้อย อันนี้ทั่ว เล่นจนแบบมีความหัวร้อนแล้วก็เป็นเลยอ่ะ นี่ถั่วอยู่นี่ มันจะมีชื่อบอกอยู่ เรามาเริ่มกันใหม่ อันนี้อะไรเอ่ย หยิบน้ำ กำลังเติมน้ำอยู่ เราเป็นทั้งเด็กปั๊มเป็นทั้ง พนักงานอันนี้คืออะไร ไก่เหรอไก่แช่แข็ง ไก่แช่แข็งนี่อยู่นี่ฮะ โอ้ตัวใหญ่อะเนี่ย กำลังหิวหิวเลย หยิบไปสักตัวมีกล้องวงจรไหมวะ น่าจะมีนะเฮ้ยไม่มีเหรอไม่มีกล้องด้วยไม่มีกล้องก็กินได้ ใช่ไหมเพื่อน เราอยู่ในเคาน์เตอร์ดีกว่ารู้สึกปลอดภัยนะ อะไรอะ ไปเก็บกวาด รับไม้กวาดจากห้องพนักงาน อยู่ไหนเพื่อนนำเลย โอ้ย โอ้ยเพลงอะไร อะไรมีเพลงขึ้นมาแต่ผมไม่เห็นอะไร โอ้ยประตูเปิดยากเลย โอ้โหนี่คาบอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่มีพวกไอ้ดำๆนี่เลย เหลืออีก4อัน ใกล้เสร็จแล้วเพื่อน อันนี้คือใบอะไรอ่ะ มีรูปเบคอนด้วย อีกจุดเดียวเพื่อนใจเย็น จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย ไอ้เพลงตึงๆเมื่อกี้คืออะไรวะยังคาใจอยู่เลย ไงเสร็จแล้วเหมือนกัน ไปไหนอะเพื่อน หรือเราต้องเข้าไปเก็บไม้กวาดเปล่า อาจต้องไปเก็บไม้กวาดนะ ไม่มีอะไรให้เก็บ โอเค ปั๊มพลังน้ำมันของลูกค้า คือลูกค้ามาเติมน้ำมันเหรอ มันแปลอะไรครับอ๋อนี่ไงมีคนมาเติมน้ำมันโอ้ยเพื่อนเจ๋งนี่ไปแล้ว มันก็ไม่ได้น่ากลัวนะจริงๆอ่ะ กูอ่านไม่ออกเพื่อนกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกขอโทษทีว่ะ <laughs> ทำความสะอาดห้องน้ำส้วมห้องน้ำเนี่ยมันสกปรกไปเพื่อน ทำความสะอาดห้องน้ำ เสียงอะไรวะ หรือกูรู้สึกไปเอ้ยเข้าด้วย ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย ฮึบ เล่นเกมล้อได้ไหม เล่นเกม นายมองอะไรอะเพื่อน ไม่รู้นะมันไม่มีอะไรเลยอะมันดูไม่ค่อยน่ากลัวเลยอะ แต่ว่าทุกเหตุการณ์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อะไร อะไรเพลงมาแต่แล้วมันยังไง ผมยังไม่รู้สึกอะไรเลย เอ้ยเกมผีไม่น่ากลัว <laughs> เกมผีไม่น่ากลัว ออกไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวนายก็ซีหรอก โอ้ยเดินอ้อมหลังร้าน หลังร้านนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ยมีรถมา มีคนมาซื้อของได้อย่างเงี้ย ไปยังไงลูกค้า สวัสดีครับลูกค้า คุณมาจากบ้านเอ๊ะ คุณมาจากฮอกวอตส์ด้วยเนี่ยดูดิแต่งตัวอย่างกับพ่อมด ซื้ออะไรไหม สวัสดีคุณเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเราถามเขานิตยสารสาวฮอส2 อันได้โปรด โอ้โหซื้อนิตยสารสาวฮอส บ๊ายบายลูกค้าขอให้อ่านให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย ก็คนธรรมดา ว้า <laughs> ทำไมมันหัวเราะอย่างนั้นวะเพื่อน ไปแล้ว นิตยสารสาวฮอตด้วยนะ ขยะอยู่ไหนอะ นำเลย เดี๋ยวเราตามไป อ๋อนี่เหรอขยะ ไหนขยะวะ อุ้ย กูกระตุกเฮ้ยกระตุกว่ะ เฮ้ยกระตุกว่ะ มึงโหลดอะไรมาปะเนี่ย ถังขยะเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยที่หนึ่ง โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันหลอกให้เรากลัว ไปเลยไปเลยกูไม่ไป เฮ้ยเพื่อนไปไหน มันคืออะไรวะ ผมยังไม่เห็นตัวมันสักตัวเลยนะ เพื่อนกูสิ้นหวังไปแล้ว โยนถังขยะโยนขยะ ไปกับร้านรีบูตเครื่อง เรายืนเป็นเพื่อนนาย เฮ้ยโหลดอีกแล้วกระตุกอีกแล้วกระตุกเข้าร้าน ขออยู่ด้วยคน ทำไมภารกิจมันเยอะจังวะแล้วมันเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วด้วยเนี่ย ดีนะเรามากับคนเล่นเป็นน่ะถ้ามาคนเดียวคงจะไม่ถึงไหนอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม นายยืนดูเรายืนดูด้วยคน อะไร มีคนมาเติมน้ำมันเพื่อน ไปเราไปด้วยกัน รถตู้จับเด็กไปเนี่ย โชคดีคุณลูกค้า โอ้ยเพื่อนวิ่งอย่างไวรอด้วย โอเคมาแล้ว เคาน์เตอร์คือที่ปลอดภัย หยิบขวด นี่เหรอ เอาเช็ดกระจกเหรอ โอ้ยมีคนมาทำหน้าร้านแล้วเปื้อน คลีนทำความสะอาดทำความสะอาด มีคนเอาอะไรมาโปะใส่กระจกเราอะ เลอะเทอะเลอะเทอะ อีกจุดหนึ่งอยู่ไหน อีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ปะ อะไร อุ้ยอะไรอะเสียงเพลงอะไรอุ้ย ทำไมมันมีเสียงแต่กูไม่เห็นตัวหลายรอบแล้วนะเนี่ย หลายรอบแล้วที่ไม่เห็นตัว อุ้ยน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้ว หรือเราจะสู้มันด้วยน้ำยาฉีดกระจก มาเราไม่กวาดเองเราเฮ้ยรถมา รถมารถมา คุณผู้หญิงหน้าบึ้ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เอาอะไรอ่ะ ซื้อไก่เปล่าโอ้ยผลิตภัณฑ์หน้าไอ้นูบนี่น่าจะอร่อยเนี่ย ผลิตภัณฑ์นูบทำจากเนื้อนูบเน้นๆเต็มคำ มีลูกค้ามา เล่นเกมโชว์ลูกค้า ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม
Hmm.
สวัสดีเป็นยังไงบ้างคืออันนี้เป็นข้อความของเราเราจะถามลูกค้าทุกคนเลยว่าเป็นไงบ้าง ขอโซดา สักแก้ว
Hmm.
3.56 ดอลลาร์ ทำไมเขาหน้าบึ้งอย่างนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย มันคือปีศาจเหรอ ปีศาจมาซื้อของเหรอ มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้มันโชว์หน้าหลอน ก็ไปแล้วปีศาจจะมันมีอีกตัวหนึ่งหรือมันมีกี่ตัววะในร้านเนี้ย ทำไมร้านสรรพสินค้าทุกร้านที่กูไปมันต้องมีอะไรระทึกระทึกด้วยวะเนี่ย เนี่ยผมจะยืนดูอยู่ตรงเนี้ย มีทางออกสองทางโอ้ย หยิบปืนเลยอะ หยิบปืนมองไปที่ประตูโอเค ปืน เฮ้ยปืนอยู่ไหน ไม่รู้กูมีแต่ที่ฉีดเนี่ยเฮ้ย เพื่อน หมดเวลาแล้ว ฆ่า monster อะไร เอาเลยเพื่อนจัดการมัน อ้าวผมตาย เอ้า กูยังหาปืนไม่เจอเลย ท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาย้อนตอนที่ผมจับปืนไม่ทันนะครับ ผมก็เลยจะมาเอาปืนแล้วดูว่าเราจะรอดไหมถ้าเรามีปืนน่ะหรือมันตัดจบแบบโง่ๆอย่างนั้นเลยวะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมันจะมีเสียงสัญญาณดัง เฮ้ยดังแล้วไปเอาปืนกัน ปืนมันอยู่ไหนวะผมก็ไม่รู้อะ คงจะอยู่ข้างนอกปะวะ หาปืนหาปืน เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงหยิบ แล้วก็มองไปที่ประตู ผมจะกดยิงแบบรัวๆเลยนะ หลบหลังไว้เพื่อน มาแล้วดิผมยิง เฮ้ย ผมไม่ตาย โอ้โหตัวแมงบังรอรถโดยสารเฮ้ยผมรอดอ่ะ คือกลับบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย รอรถโดยสารงี้ผมก็รอดเลยดิเฮ้ยไม่มีอะไรออกไม่มีอะไรมาใช่ไหมเพื่อนออกไปดิออกไปดูดิ มีอะไรไหมวะออกไปดูดิเพื่อนแล้วโหหลบหลังเดียวเลย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ท่านผู้ชม ผีมันตายได้ด้วยเหรอวะ หรือมันไม่ใช่ผี อ้าวตายแล้วก็โดนผมตอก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 เลยไปกลับบ้าน ลาก่อนไม่อยู่แล้วปั๊มนี้ ปั๊มที่ไม่จริงใจ โอ้ยเราก็รอดนะท่านผู้ชมเป็นฉากจบที่ happy ที่สุดแล้วอะ เท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย ในเกมผีอะ โอ้ก็สนุกดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม ผมเล่นไปหลายตาอยู่นะ กว่าผมจะได้จับปืนนะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับ เกมผีในวันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย ตอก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  <laughs> ไปแล้ว